สลดหนุ่มจอดรถใส่เกียร์ว่าง นอนข้างคลองในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี รถไหลตกน้ำจม
ค่ะ
ซึ่งคลองชลประทานดังกล่าวนั้นมีน้ำลึกไหลเชี่ยว ภายในรถ
จ้ะ
พบเกียร์รถอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่าง
อืม
ห่างออกไปประมาณ 1 กิโลเมตร พบรอยล้อรถลักษณะสีมีกันเบรกอยู่ดิ
เหรอ
จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่าเวลาประมาณตี 3นะ
อืม
มีชาวบ้านขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านถนนเลียบคลองสายนี้
อืม
เห็นรถเก๋งคันนี้ตกลงไปแล้ว
อืม
ก็เลยแจ้งเจ้าที่เข้าไปช่วย แต่ก็ไม่ทัน
ค่ะ อืม
เบื้องต้นเจ้าที่สันนิษฐานว่าผู้ตายอาจจะจอดรถนอน แต่ผู้ตายอาจจะใส่เกียร์ว่าง เบื้องต้นคือ
อ่า
คาดว่าจะเมาง่วง
ค่ะ
ก็เลยไปจอดใส่เกียร์ว่างเอาไว้เนื่องจากผู้ตายก็รูปร่างก็ใหญ่
ค่ะ อืม
พออาจสินอนเราก็ใส่เกียร์ว่างยังเราก็สิคนเราถ้าไม่เมาเนาะก็คงไม่ไปนอนอยู่แถวนั้นเธอว่าบ่
ค่ะ อืม
หรืออาจจะง่วงไหมหรือยังไง
ง่วง
ง่วงอ่ะทั้งง่วงทั้งเมาละ
หรือว่าเมาแล้วไม่ขับ
เมาแล้วไม่ขับ
อืม
ก็เลยใส่เกียร์ว่างเอาไว้
จ้ะ
รถมันเลยไหลไหม
ค่ะ
รถไหลเพราะเขาก็เห็นรอยล้ออย่างมันมาลักษณะมาหอดมองหัน
อืม อืม
ก็คงจะขับมาเรื่อยๆแล้วลักษณะเห็นไหม
อืมอืม
รอยล้อที่มันไหลลงใช่ไหมนี่
อืม
มันไหลลงไปในคลอง อันนี้เป็นการสันนิษฐานนะ
จ้ะ